ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits กับบังซิน แต่วันนี้เจอกับน้องกูล่าก่อนเพราะว่าเป็นไอดีทีมงานเขาบอกว่าเอามารีวิวให้หน่อยนี่เลยเขาอุตส่าห์ไปนั่งหาเขาเรียกอะไรนะเป็นผลไม้นะครับที่ไม่ใช่ผลปีศาจเอาไว้ craft สีหรือว่าทำสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีออร่าสีมังกร หรือว่าสีอะไรต่างๆนานานี่เลยจะเป็นผลไม้แบบนี้เลย โอเคพอมีสีครบแล้วก็มาที่แมนชั่นเลยนี่เลยจะมีไมเคิลแจ็คสันนักผสมยานะครับปรุงน้ำทงน้ำท่อมให้เราอยู่นะฮะเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำสีอะไรโอเคผมจะทำสีดำแล้วกันนะฮะเพราะว่าทีมงานบอกว่าเอาสีดำโอเคจัดไปนะครับก็จะมีสีต่างๆนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่ต้องใช้มันก็จะบอกอยู่นะโอเคเราก็จัดไปเลยอ้าวแต่ดำดำเอาอะไรจะน้องน้ำสีดำเลยจะได้เลยรอพี่แป๊บหนึ่งนะกดสูตรก่อนว่าอ้าวหลุดอาชิบหายแล้วเออไม่เป็นไรเครื่องนี้นะฮะมีระบบใช้มืออยู่นี่ระบบ manual <laughs> ทุบเลยทุบทุบ เท่านี้ก็ใส่คำสั่งได้แล้ว นี่เลยเอาไปน้ำท่อมสุดฮอกไกโดนี่นี่มัน cutscene อะไรกันวะเนี่ยโคตรปั่นเลยแล้วก็ได้สีดำมาแล้วนะฮะเท่านี้ก็มีมังกือสีดำสุดเฟี้ยว <laughs> นะครับเรียบร้อย
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจ้แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
เปิดมาด้วยความโชคดีเพราะเราได้เจอผลไฟนั่นเองผลอกทะลุนะฮะ <laughs> เป็นรูตรงกลางโดนัทนะฮะอยากเล่นโงคุต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เจอเกาะโวคาโน่บ่อยๆนะฮะไอเกาะกะโหลกเนี่ยนะครับเกาะภูเขาไฟแล้วก็เราก็ไล่เก็บนะฮะโครงกระดูกอยู่นะครับวันนี้เราจะมาทำ quest นะครับปลดล็อกเผ่านะครับมังกือนะครับ วี หนึ่ง ถึง วี สาม กันแล้วก็หาอาวุธนะฮะไม่ว่าจะเป็น หอกอันใหม่แล้วก็เกตลิงนะฮะสุดเฟี้ยวนี่ครับผม <laughs> step การแย่งโครงกระดูกระหว่างที่เล่นเกมก็รีเซิร์ฟพอดีนะครับก็ยินดีด้วยละกันนะฮะตอนนี้แอดมินมันปรับนะครับมังกือนะครับใครที่มีมังกืออันเก่าเนี่ยก็สามารถอัปเกรดมาเป็นมังกืออันใหม่ได้แล้วนะครับแต่ใครอยากใช้แบบสองเวอร์ชันเนี่ยก็ต้องแบบอัปเกรดอีกนะฮะ สองพันห้าร้อย Robux เหมือนเดิมส่วนเหรียญอันนี้นะครับก็เดี๋ยว trade ได้วันที่เจ็ดมกราคมนู่นนะครับมันก็ได้มังกรถาวรเหมือนกันก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะอึ้งอิ่มอิ่มคุ้มคุ้มหลังจากที่โดนด่ามาเยอะก็จะไปต่ออีเวนต์ต่อไปกันฝาก map Anime Design กันด้วยละกันนะฮะ map สำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเป็นตัวละครอนิเมะนะครับไหนๆก็ได้มังกรฟรีกันแล้วนะฮะมาจัดไคโดก็ได้นะฮะใน map Anime Design นะครับเบียวๆกันเลยนะฮะใช้ผลมังกรสุดตึงนะฮะทดลองใส่ฟรีได้ด้วยนะครับแถมซื้อง่ายภายในปุ่มเดียวด้วยนะฮะซื้อจบครบภายใน map เดียวที่ Anime Design แถมแอดมินนะครับ จี เอ็ม ยังใจดีให้ผลแก๊สกูมาฟรีๆแบบถาวรด้วยเฮ้ยโอ้ใจป๋ามากเลยนะเนี่ยพี่ชายเฮ้ย แบบนี้คนรักเกมเยอะขึ้นเลยดิหลังจากที่คนด่าตึมนะเฮ้ยเอาเรื่องและตอนนี้บังซินก็ทำ quest กับทั้งอาจังโดจาอันต่อไปได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะให้เราทำอะไร let's go กันเลยดีกว่าเหมือน quest นี้เขาจะให้เราจัดการรัมวิ่งนะฮะมันเป็นสามพี่น้องมังกรนะครับสามตัวนั่นเองเราต้องออกไปล่ามันนะครับให้เจอโอเคเดี๋ยวบังซินจัดให้แต่ว่ากูจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยประเด็นไม่ค่อยได้สู้กับพวกอยู่ในทะเลด้วยสู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ขับไปขับมาเจอแล้วนี่ไงสามพี่น้องนะครับยมบาลสามหัวมาตาฟักเกิดเอาผลอะไรใช้ดีวะเนี่ยตอนนี้บังซินลกไปหมดแล้วนะครับเพราะไม่ตั้งใจว่ามันจะเจอเอาแก๊สละกันนะครับแต่ว่าบังซินอยู่ในน้ำแล้วกูใช้เผ่ามิงด้วยกูว่าดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับมันก็ลำไปก่อนแล้วกันนะครับปานอะไรไม่รู้ <laughs> ปานซูซานโนโออินเดียไอ้น้อง หวดไปเลยสามตัวเลยนะพี่โอ้โหดูดิมันไล่ยิงกูเนี่ยมันคิดว่ามันกำลังเล่นเตะบอลยังไงอย่างนั้นเลยนึกว่ากูเป็นของเล่นของมันนะครับโอ้โหดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะเลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผลนี้ผมก็ไม่รู้ combo ด้วยนะ แบบนี้อาจจะต้องรีนะครับเป็นเขาเรียกอะไรเผ่าปลาก่อนนะครับไปเป็นปลาดุกสู้ชีวิตก่อนดูทรงแล้วแบบนี้น่าจะตาย <laughs> ลาก่อนจุ๊บจุ๊บมีรอบที่หนึ่งก็ต้องมีรอบที่สอง round two ครั้งนี้มีคนแนะนำบอกว่าใช้แมกมาครับพี่โอเคมากูจัดเลยละกันนะครับมาดูดิว่าแมกมาจะเอาพวกมันลงหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เผ่าปลาอยู่เหมือนกันนะครับถ้าแมกมาไม่ลงเนี่ยบัคซินเนี่ยโคตรกากเลยกูบอกให้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับล็อกเล็กไปเล็กหน้าซอยไปก่อนนี่แทงครับผมแทงไอ้น้องแล้วก็ใช้ทาวีบุบปอบซอมบี้นะครับเฮ้ยพวกมันก็เอาเรื่องกันนะลุมกูสามลุมหนึ่งเลยไม่ยุติธรรมแต่ด้วยพลังนะครับสุดมหาเทพของบางซินเนี่ยก็จัดการนะครับกิ้งกือสามพี่น้องได้ลงนะครับนะไอ้ผลแมกมานี่ดีจริงๆนะครับขอบคุณมากครับผมลุงตู่เอ้ยไม่ใช่ลุงอาคายยุทธนะครับโอเค quest แรกเราน่าจะเสร็จแล้วนะฮะเราจะไปที่เกาะไฮดากันมาส่ง quest กันตั้งอาจังมาส่ง quest เราน่าจะได้สายสีแดงมาในรอบนี้โอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ quest ต่อไปคือสายสีดำไปทำกันเลยดีกว่า let's go quest สายดำก็คือการหาเกาะ volcano และก็เก็บกระดูกนะให้ได้ประมาณ ห้าถึงสิบ อันนะครับเราก็จะผ่าน quest นี้ได้แบบง่ายได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูบางซินกันเราจะมาแบ่งของแบ่งปันปันส่วนกันนะฮะ เก็บกระดูกเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้า สิบเรียบร้อยนะครับนะจริงๆแล้วเก็บแค่ห้าอันนะครับก็ได้แล้วนะและเราก็กลับไปหาทั้งอาจังเพื่อจะรับสายสีดำเลยมานะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับ quest โดจานะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็หาก่อนไหนว่าสายดำกูอยู่ไหนนะพี่นะมันเป็นระดับอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะอ่ะเมื่อกี้เราแวบแวบแวบมาเจอแล้วนี่ไง ต่อไปก็จะไปทำ quest กับท่านไอ้แก่นะครับนะเป็นเจ้าสำนักที่นี่นะครับเขาจะให้เผ่ามังกรแล้วแล้ว <laughs> ตื่นเต้นจะได้เป็นเผ่ามังกรแล้วนี่เลยนะครับจัดไปเขาจะให้เราเนี่ยไปเอาไข่ volcano อีกแล้วนะครับกูก็ต้องไปหาไข่เอาง่ายๆคือกูต้องกลับไปที่เกาะภูเขาไฟกันอีกรอบคือไปหามันอีกรอบนั่นแหละโอเคไป let's go นะครับมึงเลือกมากจริงเลยไอ้แก่และเราก็กลับมาที่เกาะนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วได้เวลาแล้วฮะที่เราจะเอาไข่นะครับเก็บไข่ได้สักทีเพราะเราจะกลายเป็นร่างมังกือแล้วอุ้ยซึมซับไข่แตกตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันโอเคเรียบร้อยรับไข่ได้แล้วจ้า และชีวิตกูก็วนกลับมาที่ที่นี่อีกรอบนึงนะฮะก็จะวนๆอยู่แถวนี้แหละครับผมวันๆนะไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับไหนดูที่ไข่หน้าตาเป็นยังไงวะ <laughs> นี่ไงอู้สามารถเอาไปคราฟอาวุธใหม่ได้ด้วยนะโอเคเราก็จะมอบให้เขากันนะครับเท่านี้นะฮะเราก็จะกลายเป็นเผ่านะครับมังกรเฮ้ยมีเขาแล้วกูเป็นควายหลังจากนั้นเราจะต้องฟาร์มไข่อีกสามใบนะเพราะว่าเราจะเอาไปทำนะครับอาวุธใหม่สองชิ้นก็คือหอกมังกรและก็เกตลิงกันมังกรนั่นเองนะฮะได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งอัน <laughs> ขอเก็บหน่อยละกันกูว่าคลิปนี้มันแปลกๆนะเดจาวูหลายรอบแล้วนะครับไปเกาะนู่นกลับเกาะนี่มาเกาะนี่ไปเกาะนู่นนะครับวนๆอยู่แถวนี้แหละครับผมนะเออเหมือนไปเซเว่นหน้าปากซอยเท่านี้เราก็สามารถ craft นะครับหอกอันแรกได้แล้วนะครับใช้กระดูกหกนะครับนะเออดวงไฟสิบห้าไข่หนึ่งใบนะครับจ้าบได้มาแล้วครับผมนะ หอกสุดกำลังกำลังไหนมาดูดิเท่หรือเปล่านะครับเออมันจะเท่ขนาดไหนกันเชียวมันได้ได้เป็นสีแดงด้วยนะนี่เลยนะครับหอกซานิสครับผมจาก อาร์ โอ วี โคตรเท่แทงชับชับชับนี่ขาดไอ้ฉัดเลยชับชับชับขอพี่ดูของตีบวกหน่อยซิว่าใช้อะไรบ้างแต่อาวุธแล้วดูทรงไม่น่าจะตีบวกนะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอาไว้คอนเทนต์หลังๆละกันระหว่างเดินเล่นอยู่ในเกาะไฮด้าตอนนี้อีเวนต์แจกผลปีศาจของ Blox Fruits ก็เริ่มพอดีเลยไอ้ไหนขอพี่เปิดหน่อยซิว่ามันได้อะไรแต่ตอนนี้ผลเง่งก็เกิดเหมือนกันขอดูก่อนนี่ไงมันมีกล่องของขวัญหล่นลงมาแล้วอู้แล้วกูได้ผลกากอีกแล้วนะครับมาเอาเก็บกล่องก่อนเอ้ยนี่ไงนะครับมันจะเด้งมาที่ตัวเราเลยเออเปิดนี้ได้อะไรว้าวไฟอีกแล้วกูเป็นอะไรกับโดนัทคุงวะเนี่ยฮะเอ็ดมาตูดโอเคกล่องนี้นี่น่าจะได้ของดีโอ้โห มาทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ <laughs> ทั้งเย็นทั้งครึ่งร้อนครึ่งเย็นกูเป็นโทโดรกิหรือเปล่าวะเนี่ยอีกกล่องหนึ่งขอของดีป้างโอเคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแมงมุมนะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนและระหว่างที่บังซินฟาร์มหอกมังกรอยู่มันก็แจกอีกแล้วครับเฮ้ยเกมนี่มันโอ้ยใจป่าจริงๆเลยนะฮะเขารู้ตัวว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดไปแล้วกับผลมังกรนะก็เลยแบบเลือแจกแบบนี้เด็กๆชอบไหมเอ้ย แหม ทำไปได้ ได้ผลอะไรก่อนไม่มีอะไรดีๆเลยในชีวิตและตอนนี้บังซินก็ฟาร์มนะครับเจ้าหอกมังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันท่าฟันชุบเชฟเชฟนะครับมีการแบบหันหลังฟันด้วยนะแล้วก็มีการแทงนะครับในดอกสุดท้ายซึ่งสำหรับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ skill Z นะครับนะสามารถโชงเช้งมังกรได้ skill X นะฮะระเบิดพลังภูเขาเผากระท่อมได้นะครับเฮ้ยมันก็ดีอยู่นะนี่แต่ชอบ skill Z มากเลยมันโชงเช้งได้อะมันล็อกเล็กมันเล็กตาซอได้มีมังกรเพลิงออกมาด้วยนะโคตรตึงนะครับนี่ระเบิดได้นะครับเออยกมอนได้ไงยกคนได้เออทุกคนว่ามันดีไหมลืมบอกไปเลยคลิปนี้แจกผลแก๊สนะครับสองผลด้วยกันนะครับเพียงน้องตอบคำถามว่านะครับคิดยังไงกับผลแก๊สที่อัปเดตมานะครับนะเออมันเท่หรือเปล่ามันตึงขนาดไหนนะครับอย่าลืมใส่ชื่อโรบอกด้านหลังกันด้วยนะครับนะจะสุ่มแจกสองคนนะครับเดี๋ยวผมส่งให้เลยทันทีมันมีระบบส่งผลปีศาจเลยไงแบบนี้แหละกูแจกคนง่ายเลยนะครับแจกกันแบบกูจนกันเลยทีเดียวโอเคต่อไปเราผมจะไปทำนะครับมังกรนะครับนะ วี สอง กันนะครับของมังกร วี สอง นะครับมันจะให้เราไปหาไฟเวอ นะครับหรือว่าดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับซึ่งมันจะ drop ได้จากมอนจากโลกสามนะครับตีตัวไหนก็ได้นะครับมันจะมีโอกาส drop ซึ่งบอกเลยว่าบางซินตีอยู่ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าแม่งจะออกครบมันต้องหาทั้งหมดห้าดอกนะครับดอกเดียวกูก็ว่าจะตายและสมกับเป็นอีดอกจริงๆเลยนะครับหาอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะฮะหาจากมอนพวกนี้แหละครับผมเดินไปใกล้ๆมันจะมีดอกไม้โผล่ขึ้นมาให้เราเก็บนั่นเองนะครับเดี๋ยวบางซินได้แล้วจะอัดคลิปให้ดูละกันผ่านไปสิบนาทีนี่ไงดอกไม้โผล่มาแล้วท่านผู้ชมครับ แม่เอ้ยกว่าจะออกนะครับขี้แทบเล็ดนี่เลยโอ้อันเริ่มเทิมอยู่เหมือนกันเก็บปุ๊บนะฮะมันจะเด้งเข้าตัวเราแบบนี้เลยอ้าวเรื่องต้องหาเพิ่มอีกสี่ดอกเลยไปยี่ ดอกเดียวก็ลอกกูไปสิบนาทีแล้วกูรู้แล้วทำไมนะหาชั่วโมงหนึ่งนี่ครับผมไป let's go หากันต่อเกิดที่ไหนไม่เกิดมึงดูมันไปเกิดซ่อนอยู่ตรงนี้นะเอ้ยนะครับมอนอยู่ด้านหน้าแต่ดอกไม้เกิดด้านหลังคืออะไรวะพี่ทุกคนก็ดูดีๆแล้วกันนะตอนตีมอนลองสังเกตใช้ลูกตาที่มีอยู่ทั้งหมดสามหน่วยเอ้ยสามลูกนะครับหามันดีๆนะครับ <laughs> เฮ้ยสองลูกตาสองลูกอากูเบอร์และอายันแล้วนะครับและพอดีในเซิร์ฟปกตินะครับนะได้เล่นกับน้องแอดมินบอกฟูดนะครับนะจากประเทศไทยนะครับ <laughs> เขาเจอนี่เลยพอดีเลยก็เก็บไข่หน่อยละกันนะครับ เพราะเราจะเอาไป craft อาวุธใหม่นะครับนะสองชิ้นด้วยกันเอ้ยอีกชิ้นหนึ่งก็คือเกตลิงนั่นเองเกตลิงกันน้องอาวุธจริงจากอาเคนกว่ากูจะหาครบห้าอันโอ้ยขี้แทบเละจริงๆอยากจะร้องไห้อยากจะอ้วกท่านผู้ชมฮะได้นะครับผมห้าชิ้นนะครับโอเคไปทำ วี ทู กันดีกว่าไอ้แก่เวทมนต์กูกลับมาแล้วนะครับโอ้ยให้กูหาอะไรก็ไม่รู้นะครับหาอยู่เป็นชั่วโมงนะครับมาเอาเผ่า วี ทู มานะครับมังกร วี ทู เอาไปเลยหลอนจะจ่ายกูมาก่อนนะล้านหนึ่งโอ้โหยังปล้นเงินกูอีกนะครับไอเวนโอเคเราได้มาแล้วฮะ วี ทู เรามีปีกแล้วโอ้ยในที่สุดกูก็มีปีกสักที แต่เราจะทำ quest วี สาม ต่อเลยนะครับ วี สาม คือมันให้เราไปจัดการฉลามบุกสู้ชีวิตนะฮะแล้วก็จ่ายเงินให้มันสามล้านนะครับหรือสองล้านนี่แหละนะครับเออไม่เอ้ยหลอกหาตังค์กูจริงๆเลยตอนแก่พวกมึงทำอะไรกันแล้วน้องแอดมินบอกฟุตกูเจอเกาะโวคาโน่ได้อีกแล้วโอ้ยดวงดีเหลือเกินนะครับโอ้แป๊บเดียวไม่เจอสองเกาะเลยโอเคงั้นพี่ขอไข่ไปแล้วนะน้องนะ <laughs> เออนะครับตอนนี้ลุกลุกลุกลี้ลุกลนไปหมดแล้วครับผมตื่นเต้นไง <laughs> จะได้อาวุธใหม่แล้วนะครับเก็ตลิงกันกับเผ่าเฮ้ยเอาเรื่องขอบคุณมากครับผมแอดมินครับของกันดีกว่ามาดูว่าใช้อะไรกันบ้างเอ่ยในการใช้ครับเอ่ยเก็ตลิงกันนะฮะโอเคไข่สองอันนะครับโอ้ยห้าเม็ดเขียวนะไม่หายากมากเลยนะทุกคนนะกูหาขี้แท็บเล็ตเหมือนกันนะครับโอเคได้มาแล้วครับผมเก็ตลิงกันนะครับปืนอาเคนของจริง <laughs> นะครับอาวุธมังกร <laughs> นี่แหละนะศาสตราวุธมังกรเดี๋ยวเอาไปฟาร์มกันดีกว่าก่อนอื่นขอโทษทุกคนก่อนเลยครับผมกูไม่ได้อัดช่วงที่กูตีฉลามแล้วก็ไปซื้อเผานะไม่โคตรน่าเสียดายเลย มันตื่นเต้นไงและตอนนี้กูทำเผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น วี สาม แล้วนะฮะก็ วี สาม เนี่ยนะครับนะตอนเรากดตัวทีเนี่ยนะครับมันจะ buff ตัวเรานะให้เราวิ่งเร็วส่วนคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับจะโดน debuff นะก็คือทำให้วิ่งช้าลงนะครับแม่งโคตรเท่เลยนะฮะเฮ้ยเอาเรื่องเดี๋ยวมาดูกันนะครับกด skill T นะครับอืมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์แม่งตึงจัดนะครับเท่เหลือเกินเฮ้ยขอดูเนี่ยเป็นไงเนี่ยมันโดน debuff นะครับเป็นสีแดงส่วนเราเป็นสีเขียวนะครับวิ่งเร็วขึ้นสุดเท่นะครับก็มีน้องๆนะครับในเซิร์ฟนี้ช่วยผมด้วยนะก็ขอบคุณมากเลยเซิร์ฟปกตินะครับไม่ค่อยมีนะคนที่แบบมาช่วยเตียงช่วยตีฉลามอะไรเงี้ยนะครับกูก็ตีอยู่ชาติหนึ่งเหมือนกันนะครับนะฉลามไม่ก็จ้องใจเซ็ตหย่อสูตรต่อบังซินอยู่เรื่อยเลยนะครับแล้วเราก็ได้ไปแล้ว วี สาม นะครับส่วน วี สี่ เนี่ยมีคนบอกว่าเราต้องหาหัวใจเลเวทานแล้วก็ลากมาที่เกาะไฮด้านะอันนี้ชุดข้อมูลนี้นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับแล้วก็ทำยังไงต่อนะอันนั้นยังไม่รู้นะครับนะต้องติดตามกันน่าจะคลิปหน้านะครับน่าจะได้ วี สี่ กันแต่ว่า วี สาม มันก็เท่เลยนะบินได้ด้วยนะผู้ชมนะเออแต่บินได้นิดหน่อยนะครับ วี สี่ น่าจะบินได้ยาวกว่านี้โอเคไปดูก่อนว่าเราได้ผลอะไรผลปีศาจเกิดอีกแล้ว no ผลขี้หมาดูเตสและตอนนี้บังซินก็ฟาร์มนะครับ mastery ของนะครับกันลิงกันมังกรเสร็จแล้วบอกได้ครับเดียวว่าแม่งโคตรเท่นะครับลากหัวคมๆไอ้น้องวัยรุ่นฟีนฟาน เออแล้ว cooldown ไปโคตรเร็วดูดีนะครับศาสตร์นะครับ damage เป็นหมื่นไอ้น้องเฮ้ยเอาเรื่องจากอาวุธเนี่ยนะครับส่วน skill Z เนี่ยนะครับมันจะยิงนะครับนะเป็น อาร์ พี จี ได้นะครับเออโอ้โหเท่บอกให้นะครับเดี๋ยวดูนี่นะครับชาร์จได้นะครับแล้วก็จะมีตามมังกรออกมาแบบนี้แล้วก็ถล่มนะครับนี่มีพลังมังกรออกมา แม่งโคตรตึงอะชอบมากเลยนะครับท่านผู้ชมพวกมึงต้องมีนะอาวุธเนี่ยไม่มีมันไม่เท่นะเว้ยเนี่ยนะครับนี่ชาร์จแล้วก็ดุมโอ้ยมีบังกือนะครับไล่เขมือบนะครับส่วน skill X นะฮะชาร์จยิงนะครับเผา burn ไปพี่ burn สุดเท่นะครับและสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ของคลิปนี้นะครับก็น่าจะหมดไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำนะครับเผ่า วี สี่ กันต่อเลยนะครับใกล้จะ end game นะฮะ end content ของอัปเดตนี้ที่เรารอมาหนึ่งปีแล้วนะครับนะโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาด้วยเด้อรักนะจ๊ะจูจู เกเด้
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป